อดีวนมาีมใบดวัดพระแก้วขอนนมีน้องขอนอพระแก้วดีกรุงเทพนบอนาะเดี๋ยวดี๋อนกันกนด้วยรางนานเลยขอนอนพีน้องขอนอเดี๋ยวดีมันด้วยนอะใขาเข้ามาดีดีจ้องหน่อยนาะเขามาดีจ้องหน่อยขานขอนอนพีน้องนอนนอกันกีวย ตั้งหน้าหน้นี่ยค่ะเนาะโอ้คนน้ำที่เดียวค่ะเนะี่ยคนน้ำทเตี้ยรค่ะในค่ะอันนี้จะเป็นพี่นอ้องเขากุวันกูเมืองกูเจ้าเขื่อนค่ะเนาะอันตี้ละมาเข้ากันเลยในวัดพระแก้วค่ะเนาะพี่น้าเขาค่ะเานเาะ เขาอ่านกันเขาดื้อจำกันนี่ครับเพราะว่าพี่น้องเขาก็อลไรเป็นต้นใต้เหื้นเหมืนก็เป็นแต่กอเขาเดียนยังพู้จักกันได้ติดต่อเหมืก็เขามาตรงตักลาต่อกันนี่ครับเนาะเพราะว่าพอหยิ่งเจี๊ยนในขณะในขาดรุลกวนในขณะนั้นในดุลกวนหลายๆครับในเรื่อเนาะมัโดนน้ำที่เดียวในขณะนั้นเนาะดูนั่นครับรอในขณะนั้นบนดีเขากับไว้พระราตีวัดพระเกลียนในขณะนั้นเนาะในขณะนั้นเราได้เขากับตั้งหน้าพุ่นนี่ครับเนาะเพราะว่ามันตันเปิดขณะเนาะมันตันคือเปิดดุลนี่ กนหลายลายนาหเป็นกรมูนแน่นอนดูในคารถในพักดูแนมอะไรเปิดไว้ขนาอยกับเขาพกดูดังแล้วหพูันาดยันต่บาณยาม่ปอกในขนนะเป็นในคนรลนี่นี่นี่เ่าขนสรับรสไปถายดมันไ่ด้ออกมาแล้วมันเป็นวันเบยมีวันเวันเบย สามารดึงดันนักเลี้ยงหัน้าคณะออมาได้ตเกลดูคนเขามากเลยนกขับโอ้โห่าเ็ูอ่านัตะักีกันกำลังใจที่มีมากในการั

ใก่คับมีข้อมองนะรับ้นก่อนนำมานำมานะาี่นาห์ก็ไม่ก็ใหม่กัเตอรอกข้อนนครับนะปรได้นใหม่ใหม่แต่คือปราเด็นคือประเดนี่หรย้อยลงกว้างลงกันนะเนี่เอรนี่ อันนี้คพี่น้องขอาวขาเนาะกําเนีเขาเด็กข้าวขเต้ยพระรามนตั้งหน้าใข้นเนาะพี่น้องขอาวขาเนาะกวนก้นน้ำเต้นน้ำมาเย้าใน่ข้นเนาะพี่น้องข้าวขาก็กาวาแทงลองหนึ่งในก็ตั้งได้เปนน้ำไปป้อแคบหางอับปันป้อวิดีโอเฮเมียวในข้าวขาแต่ไรถอดแคบดินให้ถอดมังโหยก็ถอดมันตายก็ข้าวขตั้งหน้ในก็การนั่งย่อก้มเหลวก็ออกกล้าขึ้นก้มเหลวในข้นเนาะพี่น้องขอาวขาเนาะก็ก็สังเกตพี่น้องขอ้าวเต้ยลีในก็ เขาดังนอกเนี่ยเขากาดด้วยตั้งนั่นเนี่ยเขาเดลิฮันป้ายอยู่อิดอิดนี่กขนาไปพลาอามันคขนาดเดลิฮันป้ายอยู่อิดอิดค่ะพี่น้องขอคัร์เน็จยันเปรี้ยวปันเป็นตีฮงห้ามให้ได้อืมปั้นไทยวิดีโอมาแต่อทยปั้นไทยแคบห่างเสียเมี้ยวนี่คขนาะพี่น้องขอค่ะเขากาดนั่งยอดกำเดียวเสียออกมาขึ้นกำเดียวนี่ขนาดนาะยยันเปรี้ยวกดนำหน้าอะไรอะไรอยู่หึงนี่ขนาดพี่น้องขอคารเนาะ ขากาคยถ่ายวิดีโอถ่ยแค่พังมันนี่พี่น้องเขาอยู่ในคันนาอฉันปวางจ้างหคือในอเภยไทยค่ะคนนีนะครับน่ต้นตอครักไมอกําได้กากอหลีจอดยเสียมากพก็บ่พังตั้งหนอกนี่เรามานี่พี่น้องเขาคันนอ